สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ ตอนนี้นะคะรถก็มาถึงแล้วนะคะ กำลังจะเตรียมของนะคะ เตรียมของขึ้นรถนะคะ นี่ก็เป็นสับปะรดนะคะเสบียงอาหารของเรา แล้วก็จะมีหญ้าอีกคันนึงเป็นรถปิกอัพนะคะ เป็นรถพ่วงนะคะ ทางก็จะแคบหน่อย ตอนนี้ก็ ช่วยกันนะคะ เก็บของ นี่ทางนี้นะคะ เตรียมรื้อ สังกะสีอีกนะคะ ช่วง บ่ายนะคะ อ๋อตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะ
บ่ายแล้วจะบ่ายไปถึงไหนจ๊ะ
ก็ช่วง เขาเลิกงานเนาะ นี่ก็ยกของขึ้นรถนะคะ ส่วนสองสาวของเราก็อยู่ทางโน้นนะคะ กลัวรถ เหมือนจะกลัวรถเลยนะคะ น้องประกายแก้ว แก้วเอ้ย กลับบ้านเราจะถึงเวลากลับแล้วพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เช้านะคะ ออกเดินทาง วันนี้เตรียมของขึ้นรถนะคะ กลับบ้านเรานะลูก ไม่ต้องกลัวนะ ตอนรถเข้ามาถึงประกายแก้วร้องเสียงดังเลยนะคะ กลัวรถ แต่พี่ใบเฟิร์นไม่เท่าไหร่นะคะ น้องประกายแก้วจะไปหลบอยู่ข้างหลังพี่ใบเฟิร์นเพราะว่า น้องกลัวถ้ากลัวอะไรก็ช่างนะคะ จะหลบหลังพี่ใบเฟิร์นตลอดเลยนะคะ เหมือนมีพี่สาวของเขานะคะคอยบอกว่า ไม่ต้องกลัว พี่ใบเฟิร์นก็จะเอางวงนะคะค้ำน้องไว้นะคะ สำหรับการขึ้นรถนะคะ ก็ จะให้น้องขึ้นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะ เป็นของแล้วก็ เสบียงอาหารนะคะ เพราะว่าพี่ใบเฟิร์นจะขึ้นรถง่ายกว่าน้องประกายแก้วนะคะ ถ้าพี่ใบเฟิร์นเดินขึ้นรถแล้วก็น้องประกายแก้วก็อาจจะขึ้นตามเลยนะคะ ประกายแก้วขึ้นรถ ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะตอนนี้วันนี้นะคะ น้องขวัญก็มาอัปเดตนะคะ ตอนนี้รถมาถึงแล้วนะคะ น้องขวัญมาอัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ สองสาวของเราก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณทุกคะแนนนะคะ ที่เมตตาสองสาวนะคะ ทำให้เรานะคะได้มีคะแนนเดินทางกลับบ้านนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะน้องควานก็มาแจ้งข่าวอัปเดตข่าวนะคะว่าตอนนี้รถมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้น้องควานก็จะขออนุญาตไปเตรียมของขึ้นรถก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ